เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่ 192 เป่าเกอกอดมารดาแน่น พลางร้องไห้สะอึกสะอื้น ดวงหน้าเล็กเปียกปอนไปด้วยคราบน้ำตา หลัวซานในวัยเยาว์เชื่อฟังกว่าเขามาก เขาตามติดแจไม่ยอมห่างจริงๆ ช่างเหมือนกับเจ้าเหลือเกิน หลัวอีหุยเห็นเช่นนี้ก็หัวเราะ เจ้าในวัยเยาว์ก็ชอบให้ข้าอุ้มตลอดเวลา ผู้ใดจะกล่อมอย่างไรก็ไม่เป็นผล ด้วยเหตุนี้นางจึงรู้สึกว่าเป่าเกอเหมือนกับเสี่ยวอีหนิง สายตาที่ทอดมองมาจึงอ่อนละมุนขึ้น ในยามนี้เอง นางเฉินที่ถูกประคองด้วยสาวใช้ก็เดินเข้ามา นางกล่าวด้วยรอยยิ้ม ประจวบเหมาะนัก พวกเจ้าอยู่ที่นี่หรือ บรรดาฮูหยินในตระกูลเฉิง เชิญข้าไปร่วมดื่มชา พวกนางเพิ่งได้รับเป่าฮื้อที่ยังอยู่ในเปลือกมาหลายกล่อง ทั้งยังมีเท้าห่านอีกด้วย ของสิ่งหลังไม่จำเป็นต้องสนใจ ถ้าว่าสิ่งแรกนั้นหาได้ยากยิ่ง มิสู้พวกเจ้าตามข้าไปดื่มชาด้วยกัน นางเฉินพูดจบก็มองไปยังหลัวอีวี่ที่นางกล่าวเรื่องเหล่านี้มิใช่เพราะหวังให้หลัวอีวี่ติดตามนางไปเดินเล่นเพื่อผ่อนคลายอารมณ์หรอกหรือทว่าหลัวอีวี่กลับส่ายศีรษะ ท่านแม่ ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ข้าไม่ไปนะเจ้าคะ นางเฉินทอดถอนใจเบาๆ พวกนางที่เหลือไร้ธุระอันใด การติดตามนางเฉินไปเที่ยวเล่นที่ตระกูลเฉิง จึงดูน่าสนใจไม่น้อย ยามนี้หลัวอีหนิงพยายามหลีกเลี่ยง ไม่พบป่าเซี่ยวิน นางเตรียมจะอ้างว่าไม่สบาย ทว่าหลัวอีซิวกลับยืนกรานจะลากนางไปด้วยให้จงได้ ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ หลัวอีซิวชอบไปดูงานรื่นเริงมากที่สุด การบีบบังคับให้หลัวอีหนิงไปชมสิ่งที่น่าสนใจ ก็ถือเป็นสิ่งที่หลัวอีซิวกระตือรือร้นมากที่สุดเช่นเดียวกัน หลัวอีหนิงขบคิด อันที่จริงพบแล้วก็ใช่ว่าจะเป็นกระไร เซียวินจะทำอะไรนางได้ นางอยู่ในจวนก็ไม่มีสิ่งใดทำ นางจึงไม่ได้ปฏิเสธอีก เมื่อไปถึงตระกูลเฉิง ก็ถือเป็นโชคดีที่ได้รู้ว่าคุณชายสี่เฉิงไปร่วมประชุมในราชสำนัก อีหนิงจึงรู้สึกผ่อนคลายลงเล็กน้อย เพียงไม่ต้องพบเขาก็เป็นอันใช้ได้ เซียวอินถือเตาพกไว้ในมือ นั่งอยู่ท่ามกลางบรรดาแขกสตรี ด้วยสีหน้าเรียบเฉย เพราะความรู้สึกที่มีต่อหลัวเซินหยวนเบาบางลงแล้ว เซียวอินจึงไม่ได้มองหลัวอีหนิง ด้วยสายตาอาฆาตเช่นแต่ก่อน เมื่อนางเห็นอีหนิงยังเอ่ยถามอย่างน้อยครั้งจะมี อาการป่วยของเจ้าหายดีแล้วหรือ ยามนี้นางทุ่มเทแรงกายแรงใจส่วนใหญ่ไปกับการปะทะคารมกับฮูหยินใหญ่เฉิง พวกนางอยู่ในจวนปะทะกันทั้งวันทั้งคืนจนฟ้ามืดมัวดิน กลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้ง เรื่องนี้อีหนิงพอจะได้ยินมาบ้าง หายดีแล้ว ขอบคุณที่ห่วงใย หลัวอีหนิงยิ้มรับ เซี่ยวินไม่โกรธเกลียดนางแล้วทว่านางยังจดจำทุกรายละเอียดที่เซี่ยวินเคยกระทำกับนางได้ดี ข้ามีต้นโสมอายุ50 ปีต้นหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ อีกครู่จะให้ผู้ดูแลห่อแล้วเอาไปให้เจ้า เจ้าจะได้ใช้บำรุงร่างกาย เซี่ยวินเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เมื่อเจินจูที่อยู่ด้านข้างได้ยิน มุมปากก็ยกยัก บัดนี้นายหญิงของพวกนางมีสถานะอย่างไร อีกฝ่ายยังสามารถใช้น้ำเสียงราวกับกำลังมอบรางวัลให้ผู้อื่นเยี่ยงนี้ได้อีกหรือ ยามนี้ใต้เท้าเก๋อเหล่าเป็นผู้ดูแลกรมโยธา ทั้งยังมีอำนาจและความมั่งคั่ง โสมและเห็ดหลินจือมีมากมาย กระทั่งสามารถเอามากัดแทะแทนหัวไชเท้าได้ ไม่จำเป็น หลัวอีหนิงย่อมปฏิเสธพลางยิ้ม ข้าไม่จำเป็นต้องบำรุงอะไร เจ้าเก็บไว้เถิด เซียวินรู้สึกว่านางน่าเบื่อนัก ไม่ใช้ก็ช่างเถิด นายหญิง น้ำแกงสำหรับคุณชายสี่ที่ท่านตุ๋นไว้ในครัว ได้ที่แล้วเจ้าค่ะ สาวใช้คนหนึ่งเข้ามารายงาน เซียวินได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าว ยังไม่ต้องรีบร้อนยกลงจากเตา ยังต้องเติมเกลืออีกหน่อย นางลุกขึ้นไปดูน้ำแกงที่ตุ๋นไว้ หลัวอีหนิงจิบชาต่อไป ทันใดนั้นด้านนอกก็มีเสียงวุ่นวายดังขึ้น มีคนเดินเข้ามาโดยมีบ่าวไพร่รายล้อมกาย เสียงทุ้มต่ำดังกังวานขึ้น พี่สะใภ้ เหตุใดวันนี้ที่นี่จึงคลึกครื้นยิ่งนัก หลัวอีหนิงนั่งหันหลังให้กับผู้ที่เพิ่งเข้ามา นางได้ยินเสียงของเขา เฉิงหลาง เฉิงหลางยังไม่เห็นนาง เขาสนทนากับบรรดาพี่สะใภ้ด้วยน้ำเสียงนุ่มละมุน บรรยากาศรื่นเริงอย่างยิ่ง บรรดาพี่สะใภ้ต่างถูกเขาสับพยอกอย่างสนุกสนาน หลัวอีหนิงนั่งนิ่ง จิบชาเงียบๆ การทำให้สตรีหลงไหลนับเป็นทักษะความสามารถของเขา ผ่านไปชั่วครู่ก็มีเสียงคนหัวเราะ พลางเรียกชื่ออีหนิงดังขึ้น นายหญิงสาม นางจึงหันไปหาคนผู้นั้น ทันทีที่เฉิงหลางเห็นนางนั่งอยู่ในกลุ่มคน รอยยิ้มก็พลันจางลง เขาได้ยินมาพักหนึ่งแล้วว่านางกลับมาเมืองหลวงแล้ว แต่ยังไม่เคยได้พบ ความรู้สึกนี้ช่างแปลกพิกลยิ่งนัก ตระกูลหลัวกับตระกูลเฉิงตั้งอยู่ในตรอกเดียวกัน ใกล้กันเพียงเอื้อม ครึ่งตะวันขึ้นก็ออกทำงาน ครั้นตะวันพลบก็กลับพักผ่อน คนผู้นี้อยู่ห่างจากเขาเพียงการเดินทางไม่ถึงหนึ่งก้านธูป แต่เขากลับไม่เห็นนาง สัมผัสไม่ได้ว่านางอยู่ที่ใด คาดไม่ถึงว่าวันนี้เขาจะได้พบนางที่นี่ เฉิงหลางกลับสู่ท่าทีสุขุม เขาผงกศีรษะให้อีหนิงเล็กน้อยเป็นเชิงทักทาย เซียวินกลับมาจากการไปดูน้ำแกง เมื่อเห็นเฉิงหลางกลับมาแล้ว ก็ก้าวเข้าไปคล้องแขนของเขา มุมปากปรากฏรอยยิ้ม เหตุใดวันนี้ท่านจึงกลับมาเร็วนัก เลิกประชุมแต่หัววัน เฉิงหลางยิ้มพลางกล่าวกับเซียวิน ข้าจำได้ว่าเมื่อวานเจ้าบอกว่าจะทำน้ำแกงให้ข้าดื่ม ทำเสร็จแล้วหรือ ทว่าเซียวินกลับคิดถึงเรื่องในอดีตที่หลัวอีหนิงกับเฉิงหลางเคยหารือเรื่องมั่นหมาย ไม่แน่ว่าหลัวอีหนิงอาจยังมีความรู้สึกต่อเฉิงหลาง นางคิดแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์นัก ทำเสร็จแล้ว เซียวินดึงมือของเขาไว้แล้วกล่าว ท่านตามข้าไปลองชิมดู ข้าให้สาวใช้ชราเอาออกมาเพื่อรอเย็นแล้ว เฉิงหลางรับคำเสียงหนึ่ง จากนั้นจึงบอกลาทุกคนแล้วจากไป มีเพียงยามที่น้องสะใภ้สี่อยู่ต่อหน้าน้องสี่เท่านั้น จึงจะแสดงอาการเยี่ยงนี้ ยามปกติเมื่อพูดคุยกับผู้ใด ล้วนแสดงท่าทางไม่หยีระ น้องสี่เองก็ดีต่อนาง ท่านมอบลูกท้อให้เรา เราตอบแทนด้วยผลหลี่ทำนองนั้น เขาไม่รับสาวใช้ห้องข้างสักคน ครั้นฮูหยินใหญ่เฉิงเห็นทั้งสองคนจากไป ก็กล่าวด้วยรอยยิ้ม ผู้คนต่างพูดกันว่าบุรุษเสเพลเมื่อได้ประสบกับสตรีที่ตนชมชอบ ก็มักลุ่มหลงจนขาดสติ ฮูหยินใหญ่เฉิงกล่าวเนิบช้า ข้าว่าน้องสี่ก็คงจะเป็นเช่นนั้น ถือว่าหาได้ยากยิ่ง แต่ไรมาฮูหยินใหญ่เฉิงมักปฏิบัติต่อเซี่ยวินอย่างไร้ความเกรงใจ ยากนักที่จะกล่าวชื่นชมคนทั้งสอง หลัวอีซิวแทะเมล็ดแตง เมื่อหันหน้ากลับไปก็พบกับหลัวอีหนิง ที่กำลังตกอยู่ในภวังค์นางสะกิดอีหนิง เจ้ากำลังคิดสิ่งใดอยู่ หลัวอีหนิงได้สติ ส่ายศีรษะแล้วกล่าว ไม่มีสิ่งใด เมื่อกาลเวลาหมุนผ่านสรรพสิ่งก็ล้วนเปลี่ยนแปลง ความเหินห่างและพยายามหลบเลี่ยงของเฉิงหลาง นางจะมองไม่ออกได้อย่างไร หลัวอีหนิงลุกขึ้น ก่อนจะเรียกเจินจูเสียงแผ่วเบา เพื่อมากระซิบข้างหู หลังจากนั้นไม่นาน บรรดาสตรีก็เคลื่อนย้ายไปยังถนนด้านหน้า เพื่อชมดอกเหมย หลัวอีหนิงเดินไปยังห้องโถงกลาง เฉิงหลางกำลังยืนรอนางอยู่ใต้ชายคา เขามองนางด้วยหัวคิ้วที่ขมวดมุ่นเล็กน้อย ท่านหาข้ามีเรื่องอันใด หลัวอีหนิงหยิบสร้อยลูกประคำของลู่เจียเสียออกมาจากสาบเสื้อ นางพินิจมองสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาสีทองตัวเล็กที่สลักฝังแน่นอยู่ชั่วครู่ นี่เป็นสร้อยลูกประคำที่ลู่เจียเสียใช้คุ้มครองติดกาย ยามนั้นเพราะนางเกิดภาวะคลอดบุตรยาก ลู่เจียเสียจึงทิ้งไว้ให้นาง คาดไม่ถึงว่าจะช่วยคุ้มครองให้นางแคล้วคลาดปลอดภัยได้ทว่าต่อมากลับเกิดเรื่องขึ้นกับเขา ยามนี้ในเมื่อเขากลับมาแล้ว ก็ไม่ควรเก็บไว้ที่นางอีก นางจึงคืนให้เขา ให้ช่วยปกป้องเขาให้ปลอดภัย นางม้วนสร้อยเป็นวงกลมก่อนส่งให้เฉิงหลาง เจ้าคืนให้เขาเถิด ข้าอยู่ที่ตระกูลหลัว ไม่สามารถส่งของออกไปได้ หลัวอีหนิงตระหนักถึงจุดนี้ดี นี่เป็นสร้อยลูกประคำของลู่เจียเสีย เพียงเฉิงหลางปราดมองก็จำได้ เขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะรับมาแล้วกล่าว ไม่มีเรื่องอื่นแล้วใช่หรือไม่ หลัวอีหนิงส่ายศีรษะ มีเพียงเรื่องนี้ นางเตรียมตัวจะจากไป ทันใดนั้นเสียงอันแผ่วเบาของเฉิงหลางก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ท่านรู้หรือไม่ว่า ท่านเป็นคนน่ากลัว เย็นชาไร้ความรู้สึกเพียงใด หลัวอีหนิงหันหน้ากลับมาโดยพลัน มุมปากของนางปรากฏรอยยิ้มบาง เย็นชาไร้ความรู้สึก เจ้าหมายถึงสิ่งใดทว่าเฉิงหลางไม่เอื้อนเอ่ยอะไรแล้ว ข้าควรพูดสิ่งใดกับเจ้า หรือควรกล่าวอะไรกับลู่เจียเสียหรือ นางแสดงท่าทางราวกับเป็นเรื่องน่าขัน ในเมื่อเป็นไปไม่ได้ แล้วความอ่อนโยนของข้าจะแสดงออกไปเพื่อสิ่งใด หากเจ้ารู้สึกว่าข้าน่ากลัวเย็นชา เช่นนั้นก็แล้วแต่เจ้าเถิด ข้าไม่สนใจ ไม่ว่านางจะทำอย่างไรก็ล้วนไม่ถูกต้อง แล้วยายต้องใส่ใจด้วย เฉิงหลางมองนางจากไป มือเขาคล้ายกำลังสั่นเทา เมื่ออยู่เบื้องหน้านาง ก็ยังคงยากที่เขาจะควบคุมตัวเองได้ เขากลับไปยังห้องหนังสือเงียบๆ ก่อนเปิดกล่องที่เก็บซ่อนไว้เป็นเวลานาน แล้วเอาภาพวาดหลายใบที่อยู่ในนั้นออกมา สีของกระดาษเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว ในภาพนั้นมีทั้งคนที่กำลังเอนกายเข้ากับโต๊ะเล็ก ฟุบร่างลงบนโต๊ะด้วยท่าทีผ่อนคลาย ผมที่เพิ่งสระของนางดูละเอียดนุ่มลื่น เส้นผมนุ่มละมุน คล้ายระคนด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกุ้ยฮาวา บางก็เป็นภาพที่นางยืนตรง กำลังปั้นหน้าถมึงทึงสั่งสอนเด็กน้อย ภาพเหล่านี้ดูราวกับมีชีวิต เขาไม่ได้เปิดดูมานานหลายปีแล้ว ใบหน้าที่ทั้งสวยกระจ่างและไม่คุ้นเคยนั้น ยังคงอ่อนเยาว์ราวกับถูกตรึงไว้ในยามอัสดงของวันวาน เหล่านี้ล้วนเป็นภาพที่เขาลงมือวาดด้วยตนเองทีละเส้นทีละเส้น โดยอาศัยภาพความทรงจำในวัยเยาว์ มีบางครั้งที่เขารู้สึกขอบคุณความสามารถในการเห็นผ่านตาแล้วไม่เคยลืม มิเช่นนั้นกระทั่งคิ้วดวงตาของนาง เขาจะจดจำได้อย่างชัดเจนได้อย่างไร ในภายหลังเมื่อเขาโตขึ้น เขาจึงค่อยๆร่างออกมาช้าๆ เช่นนี้เขาจึงยิ่งสามารถจดจำรูปลักษณ์เดิมของนางได้อย่างสลักแน่น ยิ่งนานวันก็ยิ่งชัดเจน เซียวินก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามา และเห็นว่าเขาคล้ายกับกำลังดูบางสิ่ง นางไม่เคยเห็นสีหน้าเช่นนี้ของเขามาก่อน ทั้งอ่อนโยนและทวินหา นี่ต่างไปจากสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อผู้อื่น มีบางครั้งที่เซียวินรู้สึกว่าเขาปฏิบัติต่อนาง ราวกับมีกำแพงขั้นกลางอีกชั้น ท่านกำลังดูอะไรหรือ เซียวินยิ้มพลางถามเขา ก็แค่อักษรภาพสองสามภาพที่สะสมไว้ เฉิงหลางกล่าวด้วยท่าทีผ่อนคลาย เขาม้วนภาพวาดเก็บ เหตุใดคนด้านนอกจึงไม่รายงานเข้ามาสักคำ ยิ่งนานวันก็ยิ่งไม่รู้จักกฎเกณฑ์แล้ว นี่เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ข้าให้พวกเขาไปกินข้าวก่อน ที่เข้ามามิใช่เพราะข้าอยากมาเรียกท่านไปกินข้าวหรอกหรือ เซียวินกล่าวแล้วก็เอาถาดเคลือบที่มีของว่างวางบนโต๊ะ เช่นนั้นก็ไปเถิด เฉิงหลางลงสลักกล่องก่อนดันเก็บเข้าไปในลิ้นชัก เซียวินเหลือบตามองลิ้นชักอีกครั้ง นางรู้สึกสงสัยยิ่งนัก พวกนางเฉินอยู่รอกินอาหาร แต่หลัวอีหนิงขอตัวกลับไปที่ตระกูลหลัวก่อน หลัวเซินหยวนเองก็กลับมาแล้ว บรรยากาศภายในห้องดูไม่ค่อยดีนัก สีหน้าเขาดูดำคล้ำทะมึงทึ่ง ชิวเหนียงอุ้มเป่าเกอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านใน หลัวอีหนิงวางน้ำตาลกุหลาบที่นำกลับมาจากตระกูลเฉิง ขณะที่นางจากมา ฮูหยินใหญ่เฉิงมอบให้นางหนึ่งกล่อง สิ่งนี้หาซื้อได้ยากยิ่งที่ด้านนอก นางเพิ่งชิมไปชิ้นหนึ่ง รสชาติหอมหวานระคนไปด้วยกลิ่นของดอกกุหลาบ ที่สำคัญกลิ่นของกุหลาบยังอวนคลุ้งอยู่ในปากเป็นเวลานาน ครั้นนางเห็นเขามีสีหน้าไม่ดีนักจึงนั่งลง ก่อนเปิดกล่องกระดาษ หยิบก้อนน้ำตาลออกมาก้อนหนึ่ง แล้วยื่นไปยังเบื้องหน้าเขา กินน้ำตาล ก้อนน้ำตาลใสสีแดงอ่อนถูกคีบอยู่ระหว่างนิ้วมือ นางฉีกยิ้มตาหยี หลัวเซินหยวนวางหนังสือลง แม้เขาจะไม่ชอบกินน้ำตาล แต่เมื่อนางยื่นส่งมา เขาก็ทำได้เพียงโน้มตัวลงไปกิน แต่ถึงกระนั้นกลับไม่ยอมปล่อยนางไป เขาจับข้อมือของนางไว้แน่น ก่อนเอ่ยถาม ไปที่ตระกูลเฉิงมาหรือ ท่านรู้แล้วยังจะมาถาม หลัวอีหนิงกล่าว พี่สาวมาเป็นแขก หากนางอยากไป ข้าย่อมต้องไปเป็นเพื่อนนาง วันนี้ท่านได้พบยี่เกอหรือยัง เขาใกล้จะเป็นเด็กหนุ่มแล้ว หลัวเซินยวนปล่อยมือของนางลงอย่างเนิบช้า ไม่ได้ตอบคำถามของนาง ไม่ได้พบผู้อื่นหรือ พบเซี่ยวิน ชีวิตของนางไม่เลว คล้ายจะลืมท่านแล้ว ท่านต้องสูญเสียโฉมงามรู้ใจไปคนหนึ่งแล้ว หลัวอีหนิงกล่าวต่อ หลัวเซินหยวนได้ยินก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย โฉมงามรู้ใจ ถูกต้อง โฉมงามรู้ใจของท่าน ก่อนที่ข้าจะกลับมา ท่านยังมีการคบหาส่วนตัวกับเก๋อเหมียวยิน นั่นคือโฉมงามรู้ใจคนใหม่ของท่านใช่หรือไม่ หลัวอีหนิงถามต่อ ทันทีที่หลัวเซินหยวนได้ยินก็หัวเราะ เขากับเก๋อเหมียวยินถือว่าเคยมีความสัมพันธ์อันใดด้วยหรือ ยามที่เขาไปหารือเรื่องงานกับเก๋อหงเหนียนที่ตระกูลเก๋อ หลานสาวของเก๋อหงเหนียนผู้นี้มักเข้ามารินน้ำชาส่งของว่างอยู่เป็นนิจ ดวงตางดงามคู่นั้นมักทอดมองลงบนร่างของเขา เขาย่อมเข้าใจถึงความคิดของนางดี แต่ยามนั้นอีหนิงไม่อยู่ข้างกาย ดังนั้นกระทั่งอารมณ์ที่จะรับมือกับนาง เขาก็ยังไม่มี เขาให้อีหนิงนั่งลงในอ้อมกอดของตนก่อนกล่าวกับนาง หากจะว่าไป นางก็ชอบข้าจริงๆ ใต้เท้าเก๋อยังคิดจับคู่เราสองคน ทั้งที่หลัวอีหนิงตระหนักดีว่านี่เป็นเพียงการหยอกล้อของเขา แต่เมื่อเห็นสีหน้าเฉยเมยของเขาที่ดูกึ่งยิ้มกึ่งไม่ยิ้ม ก็รู้สึกขวยเขิน ข้างกายเขามีโฉมงามเข้ามาพัวพันไม่น้อย ยามนี้มีจำนวนมาก ต่อไปก็มีแต่จะยิ่งมากขึ้น ท่านชอบนางหรือไม่ นางคุกเข่าบนร่างของหลัวเซินยวน หลัวเซินยวนยื่นแขนออกไปกอดเอวนาง ด้วยท่าทีผ่อนคลาย เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ประมาณหนึ่งกระมัง หลัวอีหนิงเอนกายไปด้านหน้า จุมพิษบนริมฝีปากนุ่มแห้งของเขาเบาๆ ปลายคางของเขามีไรหนวดเขียวจางๆ นางจูบไล่ขึ้นไปด้านบนทีละนิด ก่อนจะพบว่าหลัวเซินหยวนกำลังจับจ้องนาง ทุกการกระทำทุกการเคลื่อนไหวล้วนอยู่ภายใต้สายตาเขา นางรู้สึกหมดความสนุกโดยพลัน ยั่วยวนเขาถึงเพียงนี้ แต่กลับไร้ซึ่งปฏิกิริยาใดๆ กระทั่งสีหน้าก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงแม้เพียงเศษเสี้ยว ทว่าในขณะที่หลัวอีหนิงคิดจะผละไป หลัวเซินยวนก็รั้งนางเอาไว้ พลางเอ่ยถาม เหตุใดจึงไม่ทำต่อเล่า ถึงเวลากินข้าวแล้ว หลัวอีหนิงจัดเสื้อผ้าของตนพลางกล่าว ข้าหิวแล้ว ข้าจะไปกินข้าว หลัวเซินยวนหัวเราะออกมาอีกครั้ง เขาพรูลมหายใจ หลัวอีหนิง เขากัดลำคอด้านหลังของนาง เพื่อให้นางโน้มศีรษะลง หลัวเซินหยวนนั่งอยู่บนเก้าอี้แคบตัวหนึ่ง โดยมีอีหนิงนั่งอยู่บนร่างของเขา ทุกจุดที่สัมผัสล้วนให้ความรู้สึกแข็งแรงแน่นขนาดของบุรุษเพศ กระโปรงของนางเริ่มยับ คอเสื้อเริ่มคลายออก ไม่ว่ามือเผาร้อนเคลื่อนไปตรงจุดใด ก็ให้สัมผัสร้อนระอุ จากนั้นมือนั้นก็เลื่อนมาโอบกอดเอวของนาง ร่างของทั้งสองคนสนิทแนบชิด เขายกตัวนางขึ้น ลมหายใจยิ่งประชิดใกล้ มาพร้อมกับเสียงหายใจถี่กระชั้นขึ้นของบุรุษเพศ ร่างของอีหนิงสั่นระริก นางเกี่ยวรัดเอวเขาไว้แน่น สิ่งที่ฝังอยู่ในร่างกายเริ่มคับแน่น คล้ายกำลังขยายใหญ่ขึ้น การร่วมรักในช่วงกลางวัน ให้ความรู้สึกเร่าร้อนต่างไปจากยามปกติ ยังไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่เขาสามารถขับเคลื่อนได้อย่างยาวนาน เผาผลาญพลังงานของนางจนยากจะทานทน สุดท้ายเมื่อถึงมื้อเที่ยง เป่าเกอก็หิวจนกินไข่ตุ๋นนมวัวไปได้กว่าครึ่งชาม เขาไม่รู้เรื่องอภิรมย์ที่บิดามารดาเพิ่งทำ เมื่อกินอิ่มเจ้าตัวน้อยจึงกระตือรือร้นเป็นพิเศษ คลานไปมาบนตั่งไม้ ราวกับลูกสุนัขตัวน้อย โดยมีชิวเหนียงคอยดูแล จะทำอย่างไรก็ไม่ยอมนอน ยามนี้เขาชอบให้ผู้อื่นเล่นด้วยเป็นพิเศษ ครั้นชอบใจก็จะปรบมือ ที่สำคัญเมื่อจับสิ่งใดได้ ก็มักจะส่งเข้าปากทันที อีหนิงพบว่ายามนี้เขาเริ่มกัดเจ็บแล้ว นางอ้าปากน้อยๆของเขา เมื่อกวาดตามองด้านใน ก็พบว่าฟันซี่เล็กๆของเขาเริ่มขึ้นแล้ว นางประหลาดใจมาก รีบเรียกให้หลัวเซินหยวนมาดู พี่ชายสาม เป่าเกอเริ่มมีฟันขึ้นแล้ว หลัวเซินหยวนยังนั่งกินข้าวอยู่ เขาปลายตามองปราดหนึ่ง จากนั้นก็กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นทีอีกไม่นานคงให้หย่านมได้แล้ว เป่าเกอไม่สนิทกับพ่อของเขา แน่นอนว่าพ่อของเขาเองก็ดูไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ ทั้งวันเอาแต่คาดหวังให้เขารีบหย่านม อีหนิงมองร่างอวบอ้วนน้อยๆของเป่าเกอ นางเริ่มรู้สึกกังวลแทนเขาขึ้นมาโดยพลัน เย็นนี้ทั้งสองกินข้าวที่เรือนของหลินไห่หรู วันนี้พี่สาวใหญ่กลับมาเยี่ยมบ้านพอดี พวกนางจึงมีเรื่องให้สนทนากันมากมาย พรุ่งนี้หลัวอีเหลียนต้องไปจากอาณาเขตเหนือแล้ว เฉียวอีเหนียงยังคงอาลัยอาวรณ์บุตรสาว ยากนักที่บุตรสาวจะกลับมาเยี่ยมนางสักครั้ง หลัวอีหนิงมองข้อกระดูกบนข้อมือของเฉียวอีเหนียง นางเพิ่งมีอายุ30กว่า แต่กลับถูกทรมานทรกรรม จนมีสภาพราวกับอายุ 40 บุตรสาวแต่งไปไกล บุตรชายก็ไม่สนิทใกล้ชิด ต่อไปวันเวลาที่เหลือในตระกูลหลัว คงเป็นเพียงการประคองชีวิตให้รอดไปวันๆ เฉียวอีเหนียงร่ำไห้ราวกับมนุษย์น้ำตา ชาตินี้นางทำได้เพียงหวังพึ่งพาบุตรสาว ไม่อาจคาดหวังกับบุตรชายได้อีกแล้ว หลัวอีเหลียนเองก็อาลัยอาวรณ์เฉียวอีเหนียง แต่นางไม่สามารถพาเฉียวอีเหนียงไปด้วย ครอบครัวที่นางแต่งเข้าไป เป็นเพียงตระกูลคหบดี นางทำได้เพียงมอบเงินให้เฉียวอีเหนียงจำนวนหนึ่ง เพื่อใช้ดำเนินชีวิตต่อไปเท่านั้น รอจนเฉียวอีเหนียงกลับไปแล้ว หลินไห่หรูจึงได้กล่าวขึ้นด้วยเสียงรำพัน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ